เด็กชายกับกล้องยาสูบ The Boy with the Pipe โดยปาโบล ปิกัสโซ ผลงานศิลปะที่สื่อถึงอารมณ์ของศิลปินปิกัสโซในยุคแรกที่เขาเริ่มแสดงอัตลักษณ์ผ่านผลงานที่ชัดเจน นักประวัติศาสตร์เรียกงานชุดนั้นว่า Blue Period รองศาสตราจารย์นิโคเละแปลคำว่า Blue Period เป็นภาษาไทยได้อย่างสวยงามว่ายุคฟ้ากำสวนน้ำเงินรันทด ยุคนี้ปิกัสโซอยู่ในวัยหนุ่มอายุประมาณ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ต้นๆเขาเดินทางมาจากเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนมายังกรุงปารีสครั้งแรกโดยพำนักในห้องพักราคาถูกย่านมองมาดแชร์ค่าเช่ากับเพื่อน ความยากจนกับสิ่งแวดล้อมของชนชั้นล่างในสังคมชานกรุงปารีสทำให้ปิกัสโซถ่ายทอดผลงานด้วยความรู้สึกที่เศร้ารันทดผ่านภาพสีน้ำเงินและเทาและดำ เรื่องราวของภาพส่วนใหญ่เป็นภาพคนทั่วไปที่พบตามซอกซอยในย่านคนจนแถวนั้น ภาพขอทานกับกีตาร์ภาพคนตาบอดกำลังคลำหาถ้วยซุปภาพผู้หญิงกับถ้วยซุปที่ขอมาจากร้านอาหารย่านนั้นทุกภาพล้วนสะท้อนความเศร้าความทุกข์โศกที่แวดล้อมตัวศิลปินอยู่ ประกอบกับเพื่อนร่วมห้องที่แชร์ค่าเช่าได้ฆ่าตัวตาย ความทุกข์ความเศร้าก็ถั่งโถมหนัก ปิกัสโซจมชีวิตกับความทุกข์ระทมขมขื่นในย่านมองมาดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ใช้เวลา สี่ ปีเต็มๆ เมื่อเขาเริ่มรู้จักกับเพื่อนบ้านมากขึ้นทำให้คลายทุกข์คลายโศกลงไปบ้างโดยเฉพาะกับครอบครัวนักแสดงกายกรรมผาดโผนที่มีชาวสเปนอยู่ด้วยหลายคนเขาเริ่มวาดภาพบันทึกชีวิตนักกายกรรมครอบครัวนี้ด้วยสีสันที่เปลี่ยนแปลงสู่อารมณ์ความรู้สึกที่ดูอบอุ่นร่าเริงและดูมีความสุขต่างจากยุคที่ผ่านมา ภาพชุดนี้เรียกว่าสีกุหลาบ หรือ Rose Period ประกอบด้วยสีแดงสีชมพูเป็นหลัก ภาพเด็กชายกับกล้องยาสูบหรือ The Boy with Pipe เป็นหนึ่งในภาพที่สำคัญในยุคนี้ ปิกัสโซวาดภาพนี้ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ตอนที่อายุเขา ยี่สิบสี่ ปี ผลงานของเขาก่อนหน้านี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ สถาบันโซเทบี้ได้มีการเปิดประมูลภาพนี้ขึ้นที่นครนิวยอร์กซิตี้ ด้วยราคาที่ทำสถิติสูงสุดในตลาดงานศิลปะ กว่าร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ แม้สถาบันโซเทบี้จะไม่ยอมเปิดเผยชื่อผู้ประมูลแต่ก็เป็นที่รู้กันอยู่คือมหาเศรษฐีชื่อกูโดบาริลล่า เจ้าของกลุ่มธุรกิจบาริลล่านั่นเอง ผลจากการเปิดประมูลทำให้ผลงานชิ้นนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในชั่วข้ามคืน ปิกัสโซได้พูดถึงงานชิ้นนี้ของเขาว่า เขาอาศัยอยู่ในชุมชนของนักแสดงกายกรรมมีทั้งนักกายกรรมตัวตลกและคนอื่นๆ เขากล่าวถึงชุมชนแถบนี้อีกว่าผู้คนที่เป็นมิตรชอบมามุงดูตอนที่ผมวาดรูปมีทั้งเด็กหนุ่มสาวและคนชรา พวกเขาชอบงานศิลปะมากครับ แต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยชื่อของเด็กชาย คนที่มาเป็นแบบให้กับเขา อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเด็กแถวนั้นที่เขาจ้างมาเป็นแบบให้ โดยที่ไม่ได้รู้จักชื่อ เล่ากันว่ากว่าที่จะจัดท่าทางให้เด็กคนนี้ได้ เขาได้เปลี่ยนท่าโน้นท่านี้ไปหลายครั้ง ทั้งยืนนั่งหรือแม้แต่นอน ที่สุดแล้วก็มาลงเอยที่ท่านั่งงอแขนขวา ฝ่ามือยกขึ้นมาที่ระดับไหล่ เดิมทีเดียวในมือเด็กไม่ได้มีอะไรอยู่ เพิ่งเพิ่มกล่องยาสูบขึ้นมาทีหลัง คงรำคาญกับคำถามว่าเด็กถืออะไรอยู่ ภาพนี้ถูกทิ้งค้างคาอยู่นานวาดไม่เสร็จสุดท้าย เขากลับมาแต่งเติมใหม่ โดยวาดช่อดอกไม้กับดอกไม้ในพื้นภาพจนเสร็จสมบูรณ์ ถามว่าปิกัสโซเพิ่มดอกไม้ลงไปทำไม คำตอบก็คือไม่มีเหตุผล เพราะปิกัสโซชอบทำอะไรเล่นแบบเด็กๆอยู่เสมอ สำหรับงานศิลปะแล้ว บางครั้งเราไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลได้ เพราะศิลปะอธิบายได้ด้วยความรู้สึก ภาพเริ่มมีสีสัน มีสีน้ำตาล แดงเป็นพื้น กับสีสันของช่อกุหลาบแดง ชมพูและขาว เด็กที่เป็นหุ่นดูสีหน้าไม่ค่อยจะมีความสุขนัก คงจะเบื่อกับการนั่งท่าเดียวอยู่นานๆ แถมต้องยกมือขวาขึ้นระดับอก คงจะเมื่อยหน้าดู มิหนำซ้ำยังให้ครอบช่อดอกไม้บนศีรษะอีก เสื้อสีน้ำเงินเป็นสีในงานชุดก่อน และเป็นสีเดียวที่มีอยู่ในภาพนี้ แต่ก็ไม่ได้สื่อถึงความทุกข์โศกแต่อย่างใด กลับตรงกันข้าม มันช่วยเสริมสีชุดแดง ชมพูให้โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก นักวิจารณ์จัดให้ภาพนี้อยู่ในยุคสีแดงกุหลาบหรือ Rose Period เป็นยุคที่เขามองโลกสวยงามสดใส และเป็นมิตรกับทุกคนกว่าในยุคสี่ปีก่อน และนี่คือบทความดีๆจากรองศาสตราจารย์นิโคและระเด่นอามัดที่เขียนไว้บน เฟซบุ๊ก ของท่าน ทำให้ผมได้มีเรื่องราวได้มาเล่ากับขานที่นี่ ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์นิโคเละและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผลงานตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมากรุณากดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ